แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
สวัสดีครับแฟนผีแดง วันนี้มีข่าวร้อนที่ทำเอาหัวใจสะเทือนแรชฟอร์ดดันหยอดหวานใส่บาร์ซ่า อยากเล่นกับลามีน ยามาล ส่วนโอนาน่ายิ้มยิ้มยันเองยังไม่คิดย้าย ข่าวจริงหรือแค่ลมปาก คลิปนี้มีคำตอบครบไปรับฟังรับชมกันเลย
ข่าวแรกสำหรับคลิปนี้เตรียมตัวให้พร้อม เพราะข่าวนี้ร้อนแรงสุดๆ มาร์คัส แรชฟอร์ด หัวหอกตัวจี๊ดของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในวงการลูกหนัง กับกระแสการย้ายทีมครั้งใหญ่ที่อาจเปลี่ยนอนาคตของเขาไปตลอดกาลพร้อมหรือยังไปลุยกันเลย มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้แรชฟอร์ด ดาวยิงชาวอังกฤษวัย ยี่สิบแปด ปี ดูเหมือนจะหมดอนาคตกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่กุนซือคนใหม่ รูเบน อาโมริม ตัดสินใจชัดเจนว่าเขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของสโมสรในฤดูกาลหน้า โอ้โห งานนี้เหมือนฟ้าผ่ากลางใจแฟนผีเลยทีเดียว ย้อนไปเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อาโมริมเคยปล่อยแรชฟอร์ดให้แอสตันวิลล่ายืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาว และเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างแจ่มแมว ผลงานดีๆ จนหลายคนคิดว่าเขาจะกลับมาเป็นตัวหลักของแมนยูได้ แต่ดูเหมือนว่าอาโมริมมีวิสัยทัศน์ที่ต่างออกไป และแรชฟอร์ดก็พร้อมจะโบกมือลาโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบถาวรในซัมเมอร์นี้ และแล้วก็มาถึงประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดแรชฟอร์ดไม่ได้แค่คิดจะย้ายทีมแบบธรรมดาธรรมดานะ แต่เขากำลังทอดสะพานให้กับยักษ์ใหญ่แห่งสเปนอย่างบาร์เซโลนา ใช่แล้วคุณไม่ได้ฟังผิด ดาวยิงรายนี้แสดงความชัดเจนว่าต้องการไปค้าแข้งในถิ่นคัมป์นู และที่สำคัญเขายังออกปากถึงดาวรุ่งตัวพ่อของวงการอย่างลามีน ยามาลด้วย ในบทสัมภาษณ์ล่าสุดแรชฟอร์ดพูดแบบไม่มีกักว่า ผมอยากเล่นกับลามีน ยามาลเหรอ แน่นอนสิ ใครๆก็อยากเล่นกับนักเตะที่ดีที่สุด ผมหวังว่าเราจะได้เห็นมันเกิดขึ้นจริง ๆ นะ โห ฟังแล้วใจเต้นแรงเลย ลองจินตนาการดูสิแรชฟอร์ดผนึกกำลังกับยามาลในแนวรุกของบาร์ซ่า นี่มันจะเป็นคู่หูสุดอันตรายขนาดไหนกันนะ แต่เดี๋ยวก่อน เส้นทางสู่บาร์เซโลนาของแรชฟอร์ดไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ เพราะตอนนี้มีทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปจ้องตาเป็นมัน อยากคว้าตัวเขาไปร่วมทีม อินเตอร์มิลาน จูเวนตุส บาเยิร์นมิวนิก นาโปลี และนิวคาสเซิลต่างก็พร้อมแย่งชิงลายเซ็นของหัวหอกจอมถล่มประตูรายนี้ แต่ใจของแรชฟอร์ดดูเหมือนจะปักหลักอยู่ที่บาร์เซโลนาเท่านั้น ล่าสุดมีรายงานว่าตัวแทนของแรชฟอร์ดได้แอบไปคุยกับทีมงานของบาร์ซ่ามาแล้วถึง สอง รอบ ในเดือนมกราคมและพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่การเจรจายังอยู่ในขั้นเริ่มต้น เพราะบาร์เซโลนาต้องเคลียร์เรื่องภาระค่าเหนื่อยให้สอดคล้องกับกฎ Financial Fair Play ด้วยการขายนักเตะบางคนออกจากทีมก่อน งานนี้บาร์ซ่าจะจัดการได้ทันเวลาหรือเปล่า นี่คือคำถามที่แฟนบอลทั่วโลกกำลังลุ้น ลองมาวิเคราะห์กันหน่อย แรชฟอร์ดในวัย ยี่สิบแปด ปี ยังคงมีความเร็ว ความแข็งแกร่ง และสัญชาตญาณการทำประตูที่ยอดเยี่ยม ถ้าได้จับคู่กับลามีน ยามาล ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี ที่กำลังเป็นที่รักของแฟนบอลบาร์ซ่า ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็วและสร้างสรรค์ นี่อาจเป็นการผสมผสานที่ลงตัวสุดๆ แถมแรชฟอร์ดยังมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาอย่างโชกโชน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้แนวรุกของบาร์ซ่าได้แน่นอน แต่คำถามคือบาร์เซโลนาจะกล้าทุ่มคว้าตัวเขามาร่วมทีมหรือไม่ หรือแรชฟอร์ดจะต้องหันไปพิจารณาทีมอื่นที่พร้อมทุ่มเงินให้เขา ซัมเมอร์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่ตัดสินอนาคตของเขาเลยทีเดียว เอาล่ะ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย ผมอยากชวนแฟนบอลทุกคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน คุณคิดว่าแรชฟอร์ดจะได้ย้ายไปบาร์เซโลนาตามที่ฝันไว้หรือไม่ หรือทีมอื่นจะปาดหน้าคว้าตัวเขาไป และถ้าแรชฟอร์ดได้เล่นคู่กับลามีน ยามาล คุณคิดว่าทั้งคู่จะสร้างความปังในลาลิก้าได้ขนาดไหนกันนะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นเรื่องของอองเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ตอนนี้กำลังเป็นจุดศูนย์กลางของข่าวลือย้ายทีมสุดเดือด จะอยู่ต่อหรือจะไป มาดูกันว่าเรื่องนี้มีอะไรน่าสนใจ และทำไมแฟนๆ ถึงต้องจับตาดูสถานการณ์นี้แบบไม่กระพริบตา นับตั้งแต่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานด้วยค่าตัวมหาศาล โอนาน่าก็เจอกับมรสุมลูกใหญ่ การเล่นที่ผิดพลาดบ่อยครั้งทำให้แฟนๆ ปีศาจแดงขมวดคิ้ว และหลายคนถึงกับชี้ว่าเขาเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทีมฟอร์มหลุดในฤดูกาลที่ผ่านมา ลูกยิงที่ควรจะเซฟได้กลายเป็นประตูของคู่แข่ง ลูกเตะที่ควรจะแม่นกลายเป็นของขวัญให้ทีมตรงข้าม แต่อย่าเพิ่งตัดสินเขานะ เพราะเรื่องนี้มันยังไม่จบ เมื่อทางด้านสื่อระดับโลกอย่าง The Times รายงานว่าแมนยูไนเต็ดกำลังเล็งเอมิเลียโน มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูสุดแกร่งจากแอสตันวิลล่ามาเป็นตัวแทนของโอนาน่า มาร์ติเนสที่เคยพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลก ดูเหมือนจะพร้อมแล้วที่จะก้าวมาเป็นนายทวารคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แววๆมาว่าเจ้าตัวก็แอบฝัน อยากสวมถุงมือให้ทีมยักษ์ใหญ่แห่งนี้ ไม่ใช่แค่สื่อในอังกฤษเท่านั้นที่ร้อนแรง สื่อยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศสอย่างเลกิปยังรายงานว่าโมนาโกทีมดังจากลีกเอิง พร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อคว้าโอนาน่าไปเฝ้าเสา หลังจากที่พวกเขาคว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ติอาโก สกูโร ซี อี โอ ของโมนาโกถึงกับออกปากเองว่าต้องการนายทวารสุดแกร่งเพื่อยกระดับทีม นี้มันจะเป็นโอกาสทองของโอนาน่าหรือเปล่านะ ในการโยกไปยังลีกเอิงแทน แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องมันยังไม่จบง่ายๆ เพราะล่าสุด The Times เผยว่าโอนาน่าไม่สนใจข่าวลือย้ายทีมทั้งหลาย เขายังคงมุ่งมั่นเต็มร้อยที่จะพิสูจน์ตัวเองในเสื้อสีแดงของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เมื่อสัปดาห์ที่แล้วในงานอีเวนท์ที่บูกินาฟาโซ เจ้าตัวถูกถามถึงอนาคต และเขาตอบแบบเท่ๆว่า ผมจะย้ายทีมหรือเปล่า ผมไม่รู้เราจะได้เห็นกัน โอ้โห คำตอบนี้มันช่างทิ้งปริศนาให้เราลุ้นกันต่อ แล้วอนาคตของโอนาน่าจะเป็นยังไง ตอนนี้สถานการณ์ของโอนาน่าคือจุดเปลี่ยนสำคัญ จะอยู่พิสูจน์ตัวเองต่อในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด หรือจะย้ายไปเริ่มต้นใหม่กับโมนาโก หรือบางทีมาร์ติเนสจะกลายเป็นตัวแปรที่พลิกเกมทั้งหมด ฤดูกาลหน้าจะเป็นโอกาสให้โอนาน่ากลับมาเป็นฮีโร่ หรือจะกลายเป็นเพียงอดีตนายทวารของปีศาจแดงทุกอย่าง มันช่างน่าตื่นเต้นและคาดเดาไม่ได้จริง ๆ เอาละถึงคราวของพวกคุณแล้ว คุณคิดว่าแมนยูไนเต็ดควรให้โอกาสโอนาน่าต่อ หรือควรคว้ามาร์ติเนสมาเป็นมือหนึ่ง หรือบางทีโอนาน่าควรย้ายไปโมนาโกเพื่อเริ่มต้นใหม่ มาคอมเมนต์บอกความเห็นของคุณด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
ข่าวต่อไปเตรียมตัวให้พร้อม เพราะวงการฟุตบอลกำลังร้อนระอุ ล่าสุดสื่อยักษ์ใหญ่แห่งอิตาลีกัสเซตตาเดลโลสปอร์ตปล่อยข่าวสุดช็อก ระบุว่านาโปลี ทีมแชมป์กัลโช่เซเรียอาฤดูกาลล่าสุด ภายใต้การคุมทัพของกุนซือสุดแกร่ง อันโตนิโอ คอนเต้ เตรียมเดินหน้าล่าตัว สอง สตาร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งราสมุส ฮอยลุน และเจดอน ซานโชไปร่วมทีม งานนี้บอกเลยว่าเดือดแน่นอน เริ่มที่ราสมุส ฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กวัย ยี่สิบสอง ปี ที่เคยสร้างความตื่นเต้นสมัยเล่นให้อตาลันตาในซีเรียอา แต่หลังย้ายไปแมนยูด้วยค่าตัวมหาศาล เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ฟอร์มของเขากลับ drop ลงอย่างน่าหายใจ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เจ้าตัวซัดไปแค่ สี่ ประตูจาก สามสิบสอง นัดในพรีเมียร์ลีก เรียกว่าผิดหวังสุดๆสำหรับแฟนผีแดง แต่นาโปลีมองเห็นโอกาสทอง คอนเต้เชื่อว่าเด็กหนุ่มจากโคเปนเฮเกนคนนี้ยังมีของดีซ่อนอยู่ และพร้อมดึงตัวกลับสู่อิตาลี เพื่อปลุกฟอร์มเก่งอีกครั้ง สื่อเผยว่านาโปลีเริ่มเจรจากับแมนยูแล้ว โดยยูไนเต็ดต้องการขายขาดในราคาที่สูงกว่า สี่สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งก่อนหน้านี้อินเตอร์มิลานก็เคยยื่นข้อเสนอยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด แต่ดูเหมือนนาโปลีจะจริงจังกว่า ที่สำคัญตัวฮอยลุนเองก็ไฟเขียว อยากกลับไปลุยซีเรียอาอีกครั้ง หลังเคยโชว์ฟอร์มร้อนแรงสมัยอยู่กับอตาลันตา ไม่ใช่แค่ฮอยลุน นาโปลียังเล็งเจดอนซานโช ปีกจอมเลื้อยวัย ยี่สิบห้า ปี ที่ฟอร์มสะดุดกับแมนยูเช่นกัน หลังย้ายจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซานโชเจอปัญหาทั้งฟอร์มตก และความขัดแย้งกับโค้ชจนถูกปล่อยยืมไปเชลซีและดอร์ทมุนด์แต่ก็ยังไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งได้ ล่าสุด นาโปลีเดินหน้าติดต่อตัวแทนของซานโชแล้ว และเจ้าตัวก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้เรียบร้อยแล้ว ปัญหาเดียวคือค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโรที่แมนยูตั้งไว้ ซึ่งนาโปลีพยายามต่อรองให้ลดลงเหลือ สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้น งานนี้ถ้าดีลสำเร็จ ซานโชจะได้กลับไปร่วมงานกับสกอตต์แม็กทอมิเน่อดีตเพื่อนร่วมทีมแมนยูที่เพิ่งคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของซีเรียอาภายใต้การคุมทีมของคอนเต้ แถมยังมีโอกาสโชว์สกิลกระชากลากเลื้อยในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าอีกด้วย นาโปลีเพิ่งคว้าแชมป์ซีเรียอามาครองเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และตอนนี้พวกเขากำลังเสริมทัพแบบจัดเต็ม เพื่อลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก การที่คอนเต้เล็งทั้งฮอยลุนและซานโชแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของทีม ที่อยากเป็นมหาอำนาจลูกหนังทั้งในอิตาลีและยุโรป ก่อนหน้านี้พวกเขายังเคยทาบทามอเลฮันโดร กานาโช ปีกดาวรุ่งของแมนยูมาแล้วด้วย เรียกว่าติดใจแข้งผีแดงสุดๆ สำหรับฮอยลุน คอนเต้มองว่าเขาจะเป็นจิ๊กซอว์ที่เติมเต็มแนวรุกของนาโปลีได้อย่างลงตัว โดยสไตล์การเล่นที่ครบเครื่อง ทั้งจบสกอร์ปะทะ และสร้างโอกาส ส่วนซานโชจะนำความเร็วและความสร้างสรรค์มาสู่ริมเส้น ซึ่งจะช่วยยกระดับเกมรุกของทีมให้ดุดันยิ่งขึ้น แต่ปัญหาคือค่าเหนื่อยของทั้งสองที่สูงหลิว โดยเฉพาะซานโชที่รับอยู่ สามร้อย ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ นาโปลีจึงต้องเจรจาให้ทั้งสองยอมลดค่าเหนื่อยลง เพื่อให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริง ฝั่งแมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบน อมริม ดูเหมือนจะพร้อมโละทั้งฮอยลุนและซานโชที่มาอยู่ในแผนการทำทีม เพื่อระดมทุนไปคว้ากองหน้าตัวใหม่ โดยมีข่าวว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนหัวหอกของนาโปลีที่ยืมตัวไปเล่นกับกาลาตาซาราย อาจเป็นเป้าหมายหลัก อืม งานนี้จะเป็นดีลสลับขั้วสุดระทึกไหม ต้องจับตาดู นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นของแฟนบอล นาโปลีจะสามารถคว้าตัวฮอยลุนและซานโชมาร่วมทีมได้หรือไม่ และถ้าดีลนี้เกิดขึ้น คุณคิดว่าทั้งสองจะระเบิดฟอร์มในซีเรียอาได้เหมือนสมัยที่เคยรุ่งเรืองหรือเปล่า หรือแมนยูควรเก็บทั้งสองคนไว้ เพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องแมนยูสไตล์ของเรา เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลสุดมันแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ